You walked in and I thought, here we go. One look and I am all but sober. I forget that I've been here before. And suddenly you're all I see. The situation, it gets me frustrated. It's all in my head. I fall in love way too easily. I, I always need to remind myself nothing of what I feel is real.
ห่อหมกมาแล้วทุกค
I'm such a drama
น
อร่อยเลยนะอันนี้คือเขาทำสด
queen. I know it's just a
ตลอดด้วยกุ้งตัวเบอเริ่มเลยดูดิ
ดูดิ
ใหญ่เท่าหน้า
crush. I know it's just a crush.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ dusitd ทู หัวหิน วันนี้นะคะเราก็หนี Camping มานอนโรงแรมกันบ้าง เนื่องจากอากาศร้อนมากค่ะช่วงนี้ เข้าเดือนเมษาแล้วเนาะแบบร้อนจัด คราวที่แล้วเราเหนื่อยมากๆ หมดพลังกับการไปกางเต็นท์ อาทิตย์นี้ขอหนีเที่ยวมาทะเลกันบ้างนะ เดี๋ยวเราพาไปดูรีวิวโรงแรมที่นี่แล้วกันนะ
Virgin Rosé Whip นะคะ ส่วนผสมจะเป็นน้ำแคนเบอรี่
อืม
น้ำแอปเปิลแล้วก็น้ำมะนาวค่ะ
อืม
จะขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นวันนี้นะคะ เอ่ออ่าถ้าเป็นชั้นหกอะค่ะ
ค่ะ
เป็นบาร์เราจะมีเป็น free flow
อื ม
ค็อกเทลแล้วก็เบียร์ค่ะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แต่ว่าจะมีเวลาจำกัดอยู่ที่สองชั่วโมง
สองชั่วโมง ครับผม
อืม
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เป็น all you can eat อันนี้จะเน้นไปทางอาหารใต้นะคะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่ากันค่ะ แต่ว่าเราจะเสิร์ฟเป็นเหมือน portion เล็กๆอะค่ะลูกค้าจะได้ทานได้หลากหลายใช่
อ่าเข้าใจมาชิมชิมอ่าโอเค
ค่ะ ถ้าสนใจยังไงมี อันนี้จะเป็นชั้นสี่ส่วนฝั่งนี้จะเป็นชั้นหก
จอง โอเคก็คืออันนี้ติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
น้ำแคนเบอร์รี่มะนาว
อืม
แล้วก็อ่าอะไรไม่รู้อะ
<laughs>
เฮ้ยอร่อย
สดชื่นไหมเนาะ
อร่อยอร่อยสดชื่นแบบรู้สึกแบบตื่นอะ เปรี้ยวกรามอะ
คือชน จุกค่ะหนูรู้แล้วเหมือนอะไร
อะไรน้ำมังคุด
<laughs> ไม่ใช่ น้ำไอเนี่ย
น้ำอะไร
You walked in and I thought, here we go. One look and I am all but sober. I forget that I've been here before. And suddenly you're all I see. The situation, it gets me frustrated. It's all in my head. I fall in love way too easily. I, I always need to remind myself nothing of what I feel is real. But f- I'm such a drama queen. I know it's just a crush, crush, crush.
No, it's just a
บอกแค่แตะเข้าไปเฉยๆอะ
อะไร
การ์ดอะ
ก็ไม่ต้อง
มันก็พาไปเองอะเขาว่างั้นนะ
นี่ไงก็ ไปเลย ทำไมเราไม่กด
ไม่รู้ เขาบอกว่าแตะได้เลยแล้วก็ขึ้นไปชั้นสาม
นี่ไงชั้นสี่เป็นบุฟเฟ่ต์
อืม
แต่แต่แต่ถ้า ราคาไว้นั่นอยากลองกินกันนะ
เป็น
โอ้แต่มันเจ็ดร้อยนะผมสองคนพันสี่สองชั่วโมงเราต้องแบบ
อาหารใต้ อืม
กินโอ้โห
เบอร์อะไรอะ
สามสองสอง
ทางนี้ปะ
อืม น้องน่าสนใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่า
มีอาหารใต้เซตอาหารใต้ด้วย
ใช่แต่แต่ว่าชั้นหกจะเป็นเบียร์บุฟเฟ่ต์
อืม
มีนู่นมีนี่ให้กินอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่าไปหาคันอยากดื่มอะไรเงี้ย
อยากไหมล่ะ
โซนยาว สุดทางเลย
อืม อืม เขาเอากระเป๋ามาให้เราแล้ว
ถั่วเธอเรากินได้หมดเลยใช่ปะ
ก็ดูด้วยว่ามันคิดเงินหรือเปล่า <laughs> โอเคครับพาไปดูห้องกัน อันนี้ก็เป็นไฟ นี่
อืม
นี่ห้องพักของเราวันนี้ครับทุกคน ห้องน้ำใหญ่มาก กว้างมากนะ นี่ กว้างเลย
โอเค
ก็เป็น shower ข้างในค่ะ
ที่ชั้นน่ารักจังอย่างเงี้ย
เหรอ
น่าซื้อไปไว้แล้วแบบว่าเก็บ
เดี๋ยวติ
อืม
นี่ shower ข้างบน เขาเดินไฟน่ารักเนอะแบบทำให้ห้องดูหรูมาก กระจกอีกบานหนึ่ง นี่
ไว้ชูการ์น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาว
ว้าว ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเป็นกระจกไปเลยอะ ห้องดูหรูมากเลยเนาะพอมีกระจกเยอะๆ
อืม
อืม
อันนี้คืออะไร
แกหาของกินอย่างเดียวอะคนเนี้ย
zero อ๋อน้ำตาลแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็นแบบน้ำตาลไอ้นี่
โอ้นึกว่ามีแก้วไวน์วางซะสวยเลย
ก็จริงๆน่าจะมีนะ
ไหน เปิดดูสิ
อันนี้เป็นตู้แช่ไงใช่ใช่ได้ฝั่งนี้นี่
อืม
อ่าอ่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลตไม่บอกว่ะฟรีเหรอ
เดี๋ยวลองถามเขา
ทิปโก้ยี่สิบห้าบาท
อืม
โดนคืนนี้มึงโดนกูหมดตู้นี่แหละ
ครับ
เอาไม่ได้ล็อกเอาเลย
ห้องน้ำเราก็จะเป็นประมาณนี้เลย ห้องก็ถือว่ากว้างนะ แล้วก็คือกำลังดีอ่ะ นี่เราไปดูมุมข้างนอกกันเราได้วิวนี้ นี่ครับ วิวสวยนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น บันไดวนที่เราบอกว่าในรูปมันดีมาก ข้างบนนั้นนะคะ ก็จะมี รูฟท็อปสระน้ำอยู่ข้างบนอีก เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนด้วย
There's something about you. You don't care about what you do. You gotta give a little, just to get a little, or you'll never find success. If you don't give a little, just to get a little, no one's
อ๋อ ข้างล่างเป็นร้านอาหาร น่าจะใช่ใช่ปะ
ฮะ
ข้างล่างน่าจะเป็นร้านอาหาร
ไม่แน่ใจนะ
เขาให้กินข้าวชั้นสี่ถ้าหนูจำไม่ผิด นี่ ก็เป็นวิวของที่นี่ครับ วันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันเลยเนาะ
อากาศเหมือนฝนจะตกไม่ตก
อืม ตอนนี้เรากำลังออกไปเรียกรถสองแถวปะ
ใช่ใช่ นั่งสองแถวถ้าขับรถไปไม่น่าจะมีที่จอดแน่
อืม เราว่าจะไปตลาดโต้รุ่งกันค่ะ ก็ไปดูร้านอาหารแถวนั้นกินนะเนาะ แล้วก็ไปเดินเล่นด้วย
ๆใช่ ก็ไปเดินเดินดูดูหาอะไรทำกันครับ
อืม ไม่ได้มาหัวหินกี่ปีแล้ว
นานนาน
<laughs> หลายปีแล้วอะเออ
ต้องมีสี่ปีอ่ะสี่ปีอย่างน้อยอ่ะแน่ๆสี่ปีเฮ้ยไม่สิ
สอง
ไม่ถึง
สองสามปีอะ
เรามาแกะกล่องรีวิวกล่องสุ่มกันที่หัวหินอยู่เลย
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ ก็สองสามปีแหละ แต่เราไม่ค่อยได้เข้ามาในเมืองแล้วไง เราอยู่แต่แถบนู้นอะ
เลยแล้วว่ารถไปแล้วเมื่อกี้
เหรอ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโกธิ
ใช
ร้านเก่าแก่ของหัวหินเลย
่
เคยมากินกับที่บ้าน อร่อยมากๆครับ
อืม
อยู่หน้าปากทางเข้าตลาด
ตลาดโต้รุ่ง
โต้รุ่งเลยนะคะ ตลาดจะอยู่ฝั่งนู้น จะสั่งสั่งทีเดียว ถ้าสั่งอีกรอบได้ช้า
ใช่
เราสั่งอะไรไปบ้าง
เอ่อต้มข่ากุ้ง
อืม
แล้วก็หมูกรอบพริกเกลือ
หอยเชลล์ผัดฉ่า
เอ่อ
กุ้ง
กุ้งกระเทียม
กุ้งทอดกระเทียมอีก
เอ่อแค่นั้นแหละ
ตอนนี้ก็เยอะแล้ว
สี่อย่างห้าอย่าง
<laughs> มีเขายกแก้วโชว์ด้วย
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่เห็นไหมบอกแล้วเมืองท่องเที่ยวมันก็แบบนี้แหละครับก็จะมีคนท่องเที่ยวเดินไปเดินมาเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวรออาหารมาแล้วเรามาดูกันนะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างน่ากินขนาดไหน
อาหารมาแล้วทุกคน
กุ้งตัวเบอเริ่มเลยดูดิ
ดูดิ ดู
ใหญ่เท่าหน้า
อี
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก น่ากินมาก
แล้วกุ้งในข่าไก่นะไอ้ต้มต้มข่ากุ้งดู
อืม
หุยกะทิแบบกะทินี่มากเลยดูดิ
สีข้นเลยฮะ
แบบ ใช่ถือว่าโอเคแบบโคตรโอเคอ่ะ
หอมมากอ่ะ
ใช่ไหม
มาร้อนๆเลยทุกคน อุ้ย
หอมหอม นี่อันนี้หอยเชลล์
เชลผัดฉ่าค่ะ
นี่เขา เขาบอกว่าหมูกรอบนี่เป็นอะไรที่แนะนำนะขอลองชิมเลยแล้วกัน
หมูกรอบพริกเกลือ เขาบอกว่าเมนูแนะนำค่ะ
ใช่ขอลองเลย
โชว์สิโชว์ ไป
แต่ว่าเหมือนหนังเขาไม่ค่อยฟูเท่าไหร่
อืม
เหมือนหนังไม่ค่อยฟูแต่ลองดู
เราลองชิมรสชาติก่อน อร่อยปะ
มันไม่ค่อย หนังไม่ฟูนะ
อืม
อืม
อืม น่าจะฟูกว่านี้อีกหน่อยเนาะ
อืม
อันนี้เหลืออีกอย่างหนึ่ง ห่อหมก
ห่อหมกหรือห่อหมก
อืม เราห่อหมกมา ก็ครบแล้วค่ะ
ข้าวผมว่าผมต้องกินประมาณสามดูแล้ววันเนี้ย
<laughs> ตามด้วยอ่ะ เขามาเป็นถ้วยนี่เลยน่ารักเชียว
ใช่ น่ารักมุงมิงกุ้งกิ้งเลยอ่ะ ขออนุญาตลองแบบว่าเต็มสูบ
เดี๋ยวเราต้องใส่นี่ปะ ไม่ต้องมั้ยไม่อ่ะ
อะไรนะ นะนี่ผมลองนะ
ชิมซิ
คำแรกเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตัดกุ้งหน่อย
ดูตัวใหญ่มากอะ ถ้าเทียบกับช้อนดูดิ
ดูดิ
อืมร้อนไหม
อ่ะ อืม
อร่อยไหม จากจากใจคนที่ชอบกินต้มข่า
ได้
อร่อยไหมคะ
ผมกินต้มข่าตลอดนะมันแหลงผมชอบมาก
อืม
ผมให้ให้เจ็ด
อืม เจ็ดได้อยู่ใช่ไหม
อืม ไม่ได้แย่
อืม
แต่ว่าผมถูกถูกต้องไหมไม่ถูก
ยังไม่ถูกใจ
ไม่ใช่
<laughs>
มันก็แบบไปนะ
หอยเชลล์ผัดฉ่าจ้า
ผมขอไม่กินพริกไทยนะเพราะผมแบบไม่ค่อยชอบผมแพ้อ่ะ
อืม อ่า
นี่เนาะ อืม
อร่อยไหม สดไหม หอยดีปะ
อืม อันนี้ถือว่า เป็นอาหารทางใต้หน่อยอะ
อืมเหรอ
ใส่พริกเหลืองใส่อะไรนะอืม
เหรอเออ แต่น่ากินนะ
ตัวสมุนไพรหอม
อืมชอบนะแบบเนี้ย
หอยเชลล์ก็กรึบๆถือว่าโอเคคือ
ค่ะกุ้ง
กุ้งนี้มันใหญ่มาก
จัดไป เทียบกับหน้าไปเลย เอากระเทียมก่อนเลยเหรอ
ชอบชอบ โอ้
อ๋อสี่ตัวนี่หว่า
สี่ตัว
เมื่อกี้นึกว่าสาม
เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบแบ่งแบ่งมาหน่อยนะ
เทียบกับหน้าก่อนดิ
หั่นไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เพื่อนๆผมจะอาจจะเป็นคนกินอะไรแบบเถื่อนๆหน่อยนะ
เปลือกเปิดก็ไม่กล้า
เออ โอ้ยเต็มช้อนอ่ะดูดิ
ไป
อืม
สดไหม อร่อยปะ
ความสดไม่พูดถึงมันสดมากเลยนะนี่มันทะเลนะ
อืม อืมแล้วน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพริกเกลือ
อ๋อเหรอแซ่บไหม
ชอบถือว่า ได้เลย
กุ้งกุ้งเขาสะใจมากอ่ะ
อืม
ดีนะดีนะที่สั่งชอบ <laughs>
คือ ชอบเปลือกกำลังดีเปลือกกรอบๆอืม
อืม อืม ครับไปกินกัน ห่อหมกมาแล้วทุกคน
เอาหมดเลยนะอันนี้คือเขาทำสดตลอดด้วยเขาแบบไม่ทำรอนะ
อืมเขาบอกว่ารอแบบห้านาทีสิบห้านาทีปะ
ห้าที
ใช่
เนี่ย
มาแล้ว
ผมขออนุญาตลองเลยนะ
อ้าวจะไป
อุ้ย
อุ้ยเนื้อแบบเออ
เนื้อแน่นเนื้อแน่นเนื้อแน่น
ควันขึ้นเลย
ดู
โอ้
เนื้อแน่น
น่ากินอ่ะ
โอ้โหเป็นไง ขออนุญาตลองกินแบบเปล่าๆร้อนร้อนน่าจะร้อนอยู่นะ
<laughs> ระวังนะ อร่อยปะ
อืม
อร่อยเหรอ
อันนี้อร่อย
ชอบมากเลยใช่ไหม ถูกใจไหม
อ่ะ อร่อย คิดถึงป้าเลยบ้านล้นแบบเนี้ย
หรอ
เพราะดิมันเป็นปลาล้วนเลยเนี่ย
อืม
อืม
แล้วเนื้อมันเด้งๆด้วยพี่ลองจิ้มใหม่ดิ <laughs> ดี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 
อร่อย
ขอให้สั่งนะใครมานะคะ
อืม
ห่อหมกดีมาก ไป อืมคนเยอะมากๆเลย กินไปเท่าไหร่
พันสาม
อืมแล้วอิ่มไหม
อิ่มมาก
<laughs> กินข้าวไปสามถ้วย เดี๋ยวเรากำลังจะไปเดิน ตลาดโต้รุ่งฝั่งนู้นกันค่ะ ไปดูของกินเล่นเนาะ
ใช่
ดูขนมกินเล่นกัน มีเคฟด้วย
ไม่จริง ซื้อเสื้ออย่างเงี้ยไปให้เจ้าใส่
<laughs> จ้าบอกอีกแล้วเหรอ ให้ผมไปทะเลตลอดเลย อืม เออ ลูกเบ้อเร่อเลยเห็นอยู่ ปลาหมึกใหญ่มาก ใครๆก็ฮิตกางเกงช้าง แทนใส่เปล่า
เสื้อกล้ามนะเนี่ย เสื้อกล้าม
เสื้อกล้ามของจริง
เออ
<laughs> ใส่แล้วเป็นลอนเลยนะ
โคตรกล้าม
<laughs> บรรยากาศเงียบไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่ตอนตอนตอนเรามาช่วงนั้นเนี่ยเดินกันแบบว่า
อืม
ต่อแถวอ่ะ
ใช่ อ๋อฝั่งนู้นเขาก็มีของกินหรือเปล่า
ไม่รู้
อืม
แต่ก่อนผมมาเดินเหมือนคนจะบ้า
อืม คนเยอะจัด ตอนนี้คนน้อยลงเยอะเลยอ่ะ นี่ขนาดวันเสาร์นะเนี่ย
อืม
อืม หมูเต๊ะ
เดินตะเตะ
ใช่โอ้หมูกรอบ
หมูกรอบ โอ้หมูกรอบว่ะ
ร้านหมูบาร์บีคิวค่ะทุกคนน่ากินเนาะ
เป็นบาร์บีคิวน่ากินมาก
เออ
แล้วจุดคอหอยไปแล้วถ้าไม่จุดคอหอยเราซัดไปแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยราคาก็ไม่แรงนะ
อืมน่ารักมาก
อืม กุ้งมังกรด้วย เมื่อกี้น่ากินเนาะ
ตัวใหญ่มาก
เออ
ตัวใหญ่เป็นปลานี่ตัวใหญ่
เออ กุ้งมังกรเยอะเลย
อืมตัวใหญ่เบิ้มอ่ะ
โอ้
หอยนางรมเนาะ
เออ เก๋มาก
โอ้นี่เขาเผาอยู่เห็นไหมดูดิ
ถ้าเรามาข้างในนี้เราน่าจะหมดเยอะอะ
น่าจะหมดตัวไม่หมดเยอะ
เออ เออ <laughs> พาจุดดูนั่งนอน เดินเข้ามา หรือไม่ได้มานานแล้วอะเนาะ
เราเดินเข้ามาประจำแหืละ
อ ม
จะมีร้านอะไรทาโกะเจ้าเก่าอะไรเนี่ย
ไม่ได้มานาน อืม
อยู่หัวมุมอ่ะ แล้วปกติเราเอารถมาเราจะมาจอดข้างหลังด้วย
อืม
ข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีที่จอดได้อ่ะ
ไม่ได้
แต่ก็ต้องวัดดวงนะว่ามีหรือเปล่ามีหรือไม่มี
ฝรั่งเยอะอยู่ต่างชาติ
นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย
อืม
ด้วยมันเป็นเขาเรียกว่าไงเขาก็มองว่ามันกินในตลาดเป็นแบบ local อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันก็เอาเรื่องอยู่นะ
อืม อื ม ราคาแรงอยู่นะ
ตัวหนึ่งพันสามตัวหนึ่งสองพันแต่ถามว่ากับสมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยคนละเรื่องนะแต่ก่อนเนี่ยตัวเป็นห้าหกพันนะ
อืม
แบบมันแพงกว่านี้อ่ะ
ใช่ไหม ชามน่ารักนะไง <laughs>
อืม
เดี๋ยวเราก็เดินเล่นแล้วก็กลับบ้าน เอ้ย <laughs> กลับห้องพักแล้วค่ะ ยังไม่ได้หนมกินเล่นเลยอ่ะ จะไปออกทางเดิมปะ
ไม่รู้สิ
อันนี้มันข้างหลังใช่ปะ
ใช่จะกิน
กัญชาก็มีอ่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนี้เสรีมาก
เออ
Follow me out down to the bay. Forget all the worries
ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ
when you're with me. Let every wave gently kiss away
<laughs> สิบโมง
some of the hardness
ใช่ มีก๋วยเตี๋ย ว
from those brief yet gloomy days.
มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวผัด
Wilderness,
นะ
we give you our man.
แท่นมีแกงด้วยนะพะแนง
We're so, so blessed to have you.
มีปูราด ข้าว
Anchor our hearts
ข้า ว
and give us a fresh start.
มันฝรั่งทอดผักสามสี
Wilderness, we've come for you.
เยอะอยู่
We'll misbehave,
ต้ม
stay up till late, share our secrets
มะเขือชีสที่เราชอบ
as we let go.
เป็นบรรยากาศ
No more illusions, no more standing still. Our love fusion
มีพวกคอนเฟลกอาหารเช้าด้วยนะ
will never cease to thrill.
ดูแล้วกันของใครน่ากินกว่ากัน ของใครน่ากินกว่ากันดู
โคตรเยอะ ไปเอาก๋วยเตี๋ยว เป็นไงบ้างครับ <laughs> อาหารเช้าเหมือนอาหารแคมป์ไหม
ไม่เหมือน
<laughs> จัดเต็ม <laughs> กินให้ครบ
ร้าน กินถึงสิบโมงอ่ะ
<laughs> นั่งยาวๆอ่ะ <laughs> นี่เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
อืมก๋วยเตี๋ยวน่ากิน
อืม นี่ครับ คนก็เยอะนะ แต่ห้องห้องเขาเล็กๆกันเนาะ
อืม
ก็นั่งแบบเต็ม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านกาแฟ driplimlay หัวหิน ซอยหกสิบเจ็ดนะ
ลงทะเลอ่ะมันเขียนว่าทางลงทะเลอ่ะ เรากำลังเดินหาอยู่ครับ เราก็ไม่เคยมาแล้วเราก็ดูรีวิวแบบผ่านๆสัวๆด้วยเราก็เลยแบบเดินเดินหาเอา
ไปดูกัน มีน้องหมาด้วย
โอ้โหตัวใหญ่นะอันนี้ดีดหลายวันนะผมว่า
<laughs> ถึงทะเลกันจริงๆแล้วนะ <laughs> ไปค่ะ ฟ้า
อ้าวโอ้ยหนูว่าพี่เขาหน้าคุ้นๆหนูกำลังยืนนึกอยู่ว่าอะไร
<laughs>
หาที่นั่งอ่ะริม กรอบเดิม
นี่ครับ มาร้านเพื่อน
ร้านเพื่อน
<laughs>
ชื่อร้านเพื่อน
ใช่ไม่ใช่ driplimlay
ที่ขอนั่งมุมเย็นๆเงียบๆตรงนี้ได้ไหม
นี่ ได้ได้
ผม
นี่ครับอุ้ยร้านน่ารักมากเลย
อ่า ได้
มีห้องอาหารด้วยนะคะ วิวดีมากเลยทุกคน
ได้กาแฟแล้ว
อืม
อืม
นี่ค่ะ
นี่เขามีแก้วเป็นของร้านนะ
กาแฟไชน่า อืม
ของของไทยนะชัยนาทนะ
<laughs>
ไม่ใช่ครับของจีนจีน
ไชน่า
จีนจีน
<laughs> ฟ้าแนะนำฟ้าแนะนำ
ไชน่า อันนี้เจ้าของเขาแนะนำให้เลย
อืม
นะเขาบอกว่าเป็นแบบเบอร์รี่เบอร์รี่อ่า
อืมหอมเบอร์รี่
กาแฟ
<laughs> ไอสัตว์
<laughs> หอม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 ได้อยู่ได้อยู่
เหี้ย หนูก็ลุ้นไปสิ
อืมเขาเรียกว่าไงอ่ะ กลิ่นกาแฟชัด แล้วก็
อืม
เหมือนกูชิมเป็น
<laughs> เหมือนชิมมาเยอะ
เออปกติปกติแดกพวกโอเลี้ยงแดกพวก
เปล่า
<laughs> กินตามโอเลี้ยงกินอะไร
ไม่ได
ถึงเวลาเอ้าน้องเขาบอกว่าเป็นกาแฟชัยนาทเราก็ชิมดูน้องอืมมันเอ้ยอร่อยมันตื่นตื่นนะกาแฟหอมอะไรหอมเออเขาเรียกคั่วเบอร์รี่คั่วอะไรเนาะแต่เราชิมนะ
้ เออ เออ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  เออ
เหมือนเดิม
กาแฟ
กาแฟ จบแต่แต่ถือว่า
<laughs> อร่อยไหม
ก็อร่อยแต่แต่รู้สึกสดชื่นอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะนี่สดชื่นเลย
อืม อืม
แต่ปกติผมก็กิน
นอนเยอะ
เออปกติผมก็กินกาแฟทั่วไปก็กินแบบเออไปร้านไหนก็สั่งแต่แบบแต่ผมจะกินอย่างเงี้ยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรนะ
<laughs> อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ ปกติทั่วไปแต่ถ้าเกิดเจอโอเลี้ยง ในทางกว่า <laughs> จะทางกว่า
เสียทรงหมดเลยแม่ง มาร้านดริปกาแฟอย่างเท่เลย
น้องมีโอเลี้ยงไหม
<laughs>
อ่าอร่อยอร่อยถือว่าอร่อยอร่อยเย็นชื่นใจมันชื่นใจมากแล้วมันตื่นมันรู้สึกแบบโอ้สุดยอด
อืมอืมอืม ใครชอบกาแฟนะคะ
ใช่
อยากลองมันมีเมล็ดคั่วหลายแบบใช่ป่ะเขาให้แนะแนะนำ
โอ้มีหลายแบบ มีเปรี้ยวได้กาบาซงบาซิล
หลายแบบแล้วแต่ชอบอืม
อะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่ชอบ
ก็ อืม
แต่ส่วนตัวผมทางทางรถเข็นมากกว่า
<laughs> ไอ้บ้า
อืมลองดูบรรยากาศลองดูอะไรดู
ร้านน่ารัก
อืม
ลูกค้าเยอะ
หลายแบบหลายทาง แต่ทางผมก็คือ โอเลี้ยงหวานตัดขา
อ๋อ